เออ
โอ้
ศูนย์
โอ้ ผู้เฒ่าหาม
อ่ะยัง
หัวก้มไปติ
เออตัวตะพานคนหล่อจนปะปึงเนาะ เออ
โอ้ยหัวไปมันถือข้างไอ้ตี้เบิ่นชายป่านี่ เบิ่นชายป่าพยางเขาหุ่นท่ากันนี่
ผ่านเขาจะ
ได้ หัวยางเที่ยงไอ้ตี้ไผ่ไผ่
โอ้ย
นั่นบ่เทียงข้างหน้าบ่เทียง
เคยเนาะ
ไปเลยไปเลยไป ไม่ไม่
ไปช่วยช่วย อ๋อหนักหนักแบบแน่
นักมันแหนนหมูเถิกตัวนี้เว้ย เป็นไง
อย่าเปลี่ยนเด้อบักข่าวเด้อ
หึ
บ่ต้อง
เป็นไง
เมื่อยเมื่อย
บ่ต้องบ่ต้อง
อ่าตัวลึกอีนักนี่ดอกพี่น้องเอ้ย
แต่กูจะออกแต่เฮิงกูจะให้
ลอยไปโล
บ้าผู้ทั้งหนาพุ่นเฮ็ดเล่น
มึงนาน
เต่า
สิหอดแล้วสิหอดแล้ว
เอาจะหน่อยหอดบนแป้นจังหน่อยก็มีแห้งหนึ่งเนาะ
อ๋อตัวนักแบบนั้นแน่
ผ่านคนรอช้อนช่องนะ หลอกให้เขา
พันพันคนรอได้จักเม็ดพันคนรอหัน
ช่องแมทครึ่ง
คอยคอยได้ได้สามสิบเมตรคอยได้อยู่
ผ่านคนรอได้ช่องแมทกับหาเช่น เขานับเดือนเขาก็หูนั่น
ห้าพันแต่เช็คปืนแม่มึงนี่แน่ถ้ากูเอินบางงานเนี่ยมึงยังเงาขึ้นมา
โอ้ ไม่มันโดกมันมันหักมันกดลงมาทับทาง หามหนักมันลำบากหน่อยนึง
มีแต่คนตัวเองแหละ
ฮะเอาพันศูนย์เขาบ่วะนี่
เขาแล้วฮะชุดแล้ว
เอา แห้งนะพันศูนย์เนาะ
ไม่ในศูนย์
ธรรมดา เอา
ทางมันสะดวกเลยนะ
กูแพ้เด้อ แพ้แพ้แพ้
ปิ้วเว้ย
ไว้แล้วไว้แล้ว
ปิ้วปิ้ว พันจ้อยปิ้ว ขึ้นคอนบุวิดดอกขึ้นคอนนี่ต้องได้ช่วยกันอีก
โอ้
มันย่อย่อขึ้นคอนบ่ได้ไร
แสดงว่าบ่ชุดโชคดีฉันทำทางหลัง
โอ้ไปให้คนหน่อยห้ามนอนบ่เข้ากันติ
เลยได้สองคน ได้สองคนเอาเลยนี่
เออ
โอ้ยมึงป้องกันกูเอาไว้แล้ว
สวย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  ได้ผู้ละเศร้าเมตรหรือสามสิบเมตรแหละ
เฮ้ยหมูขึ้นมาละ
ย่างได้ก็บ่เกินผู้หนึ่งสามสิบเมตรเปลี่ยนกันสามสิบเมตรเปลี่ยนกันนี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ผู้บางคนผู้บางคนแห้งบ่ได้ฮอดสามสิบเมตรซั่นได้แต่สิบเมตรนี่
มันบีบมาหัวใจเลยเนาะ
มันบีบแห้งอยู่นอกคน
เออมันบีบมาหัวใจเนาะมันแหน่มันย่อลงหลุม
จะพ่อมันสิได้หัวก็ว่า
แล้ว
ฟันคนรอฟันคนรอได้สักเศร้าเมตร
ไม่จะโคโคโค
โอ้
ถ้าสั่งห้ามนั่งมันฮะ
เอาเมื่อยกับป้องก่อนป้องก่อนมันเมื่อยกันสุกคนสุกคนเลยได้บัดนี้
มาทางก็บริทางมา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 เดินทางคอยนี่มา
ป้องก่อนคนป้องก่อนพี่น้องเอ้ย เด้อพอรอด มันกำหนึ่งมาหนทางกับเวกดีแน่เนาะ
แควทางบ้านนาคอยสิเอาภาพช่องภาพชาม
เอาแต่ทางเข้าไป
นี่เด้อแนมแนม แนม ฉันเจ้าได้
อันนี้ฮะ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้
วัน วันชื่นนี่เฉพาะบ่แจ้งกับตาคอยในใจแหละ
มาชุดนะ
ว่า
คอยได้ไหลฉ่ำเลยนะฉันเจ้าจะทิมแล้วฉันคอยบ่ไปจะปะหลดหมู
โอ
เอ้อ
ยเขายิ่งจะเพื่อเอ้ยน้องบ่จักได้ผู้เดียว
อ่านั่นนะ จะใช่ไร
รอไปได้นั้นอีกแล้ว
โอ้หันเฮ็ดบ่เป็น ถ้าได้เป็นก็ต้องเพื่อเอื้อยเพื่อน้อง
แม่นความเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นเป็น
เฮาผู้ใหญ่เฮาบ่เกี่ยว
ไม่เพิ่นแล้ว
ผู้ใหญ่เนาะ
เห็นว่าบ้านนี่เพื่อไอ้เพื่อน้องไอ้น้องมากก็เพื่อเป่า
เขาจะฆ่าทีมอันนี้สองไอ้น้อง
เป่า
เพื่ออะไรน้อง
หมอ อันอันอันนั้นพอยล่อหันเขาจะฆ่า ใกล้ ใกล้ๆนึงเขาว่าจับหางยิ่งก็สิเป็นยัง
เออ
จอกหางแบบจะยิ่ง
เป็นนายพาจิเขาต่อ
เด้พ่อใหญ่เด้อ
อันนี้ซอยนะเว้ยเฮาบ่ได้เด้
เอาเอาพารอบ่สิเข้านะฮะ
เอาเอาก่อนเอาก่อนคอยมาหอดพี่แล้ว
เอา นั่งลงนั่งลงเออ
เออ
เอา
นึกเลยเต้
ยับเอ
เอาเอา
อ
ใครใครไปเอาปอดออกเลยนะก่อนบ่ยังไง
เยี่ยว
คอยคือกันคอยก็ไปตัดไฉในกองหมดเลยแม่
คอยก็คือกันเลย
ทีมตัวนี้ ตัวนั้นมันม้วนน้ำมาหัวใจ
ไปได้ไปได้คนรอ
อ่ะ
ฮะ
มานมานมานแล้วมานแล้วมานแล้ว
ก็ลอยล้านโคตร
คนหล่อล้างโคตรแล้ว
คนรอพ่อเลย
เออก็รอพอแล้ว
เนี่ยมันก็ไม่แก่ๆคอยจะห้ามของเต่าหนึ่ง คอยจะห้าม องค์กรองค์กร
เขามีเมื่อยนั่นนี่แหละเอาผู้สาวหน่อยมาเย็นเราจะไปสู้ได้บ่กะวะ
โอ้ได้เลยเว้ย
ได้บ่
ได้ได้
โอ้
ได้
หามมันนี่ก็สิเก่งอีกเนาะ
เหลี่ยมเลย
โอ้ยขนาดนั้นพวกนี้บ่ได้เปลี่ยนตะกี้ห้ามอดชา
อ่างเหลี่ยม
อาโก
ช่างยางบ่
บ่ช่างอะไรเลยแหละ
ห้ามนั่งมัน
อาโก
นั่ง
ห้ามไปโต
ทำเรื่องนี้นึงหมัว
เออ
บ่ได้น้อยแล้วเว้ยช่างใหญ่แล้วเว้ย
ช่างยางนะเราอ่ะ
ยัง
บ้านมาครัวแหละชาวหมู่บ้านมาเอาจังจังได้เบิดมานเด้อมานเด้อ
ไป เออมันมัน
มานเด้อเด้
โอ้มันกับมันเอาออกยากเนาะ
เขาตัดให้หันได้
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันแล้วพักผ่อนป้องป้องแล้วเปลี่ยนกัน ได้พุ่นละสามสิบเมตรก็เปลี่ยนกันอีกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ของเฮาแน่ นี่ของเฮาโจ้ย
เสียวังนี้มองเหลือได้
ยังพันศูนย์เขาอีกแล้ว
มูจะไปบ่เป็น
เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาใส่บายนะเว้ยพี่นะทางพี่
อืม
มันไปบ่ได้นะเว้ย
สู้สู้พันศูนย์สู้สู้
เบากันเด้
ใครจะมีน้ำนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิคั่วอยู่ในน้ำนะพี่น้อง
มาลงมาพี่
เอาใจหินนี่
พี่พี่มองมันเลิก
มาโป้งตีนนี่นะ
อ๋อให้น้ำคนมันหมดนะ
กำลังมาหอดทับ
เป็นใจ
ตีเลยหรือว่าแล้วแต่มอนี่เผา
ได้เข้าหา
ตัวหน่อยตัวหน่อยหันเผาเป็นสีเผาตัวนี้หันกะนังเลยกะนังแหละ มีแต่ แลซีดเอามาปั่นกันเลยเลย งานครับ เพื่อสิหอดพี่น้องเอ้ยเจ็บตายเมื่อย
อ่าสบายดีสบายดีสบายดี
พันคนรอฮะพันยังเลยคืนนี่ฮะ
โอ้พันได้กอดผู้ชาวสองคน
น่าจะพ่อจังมา
ทราบว่ากอดชามมันจะได้ชามเลย
โอ้นั่นน่ะ พันคิวขนาด
เออแลตะพานใหญ่บ่ออกขันออกหันตะพานน้อยสิบ่ได้อันนั้นเลยก็เลยเขาออกตะพานใหญ่นั่ง
แค่ปูแล้ว
แนวนั้นนะตะพานพวกนี้มัน
คือจังว่าพันขาวว่ามาเล่าความพันให้เจ้าฟังแต่เช้า
เออผมว่าได้นำได้นำได้นำ ตะพานใหญ่อยู่บ่อนเด้ตะพานใหญ่บ่ได้ออกตำราเด้ให้ตะพานน้อยออกนะ
แต่มันนอนมาเช้าในเฮาบ่ได้พันอีหยังบ่จุว่าบ่ได้พันอีหยังมันเฮาพันอยู่เฮาพันอยู่
เพิ่นมาถามเฮา
พันละว่าได้นำ
พันยังคอย
ถึงแล้วได้นำ
เขาให้
นำพันใหญ่อยู่
ให้นำเขาให้นำ
นำตะพานคนหล่ออยู่หุ่น
ก็เขานำหมูน้อยเด้นำหมูน้อยไปแบบไปหลัดแบบไปเจอหมอนี่จุมัน
หมอนี่ใต้ทางตัวนี้แล้วมัน
บอกทางไปนะเบิ่ง
ชัดทาง
เออเป็น
ปรับแต่งพวกชาวมาชิกออก
แนวนั้นพันคนจังมา
เนาะ
นะฮะ
ไม่แนวนั้นเด้คันตะพานใหญ่ออกนี่ บอกต้องให้ตะพานน้อย
เพราะว่าตะพาน
ยางกับยางกับยางขี่รถอีกมีผู้ขับให้คันตะพานใหญ่
อาหารเกิด
เสียที่แต่เมียบ่อยู่อิ่มทางอิ่มนะ
โอ้ยเจ้าสนใจแนวนั้น มันบ่อืดของแนวนั้น
เอาอีกแล้ว
มันบ่แพ้ ที่เขาอยู่บ้านนะอย่าว่าว่าบ่อืด
งมลงงมลง
สิบขนาดบ่ทอคาลังคาลังใหญ่ๆนี่ได้นี่
สิบขาลาสองขาลา
ไม่แล้วบ่สนะยังมันติดพูดได้อันนี้ไผ่มันขึ้นบ่ได้นี่ นี่ใช้แบบนี้ พอช่าง
พอแล้วพ้นพ้นตกคืนนี่มันก่อเสียนั่น ตัวเองอ่ะมันความหวังแล้วอยู่ในกรงให้โอ้แล้วแล้วฝนตก
อ่ะ
ฟังฟัง
ตอนตอนเช้าเนาะ ฝนตกอ่าอ่าแล้วบ่อนี่คือแห้งแห้งเขาแห้งเขา
บ่ได้ยิงยังฉับ
นกเป่าตัวนึง มันนกเป่าตัวนึง
เออเอาฮอตฮอตเฮือนนกเป่า
เออหอดแล้ว
ตัวนี้นกเป่า
เอ้าแล้วพ่อแห้งหอดที่ใช่บอกเราขอเอาเมียอะไรเรื่องนกเป่าเดียวอ่ะ เดี๋ยวเมื่อเขาไปปน
เออ
เขาอยากกินปนนกเป่าแต่เฮิงแล้วอ่ะ
ข้าซาจะได้นกเป่าตัวเดียวหันคนเฮานี่แปดคนนี่กินกินบ่อิ่มเลยปน
ใกล้ตี ใจจุยันยิ่งนกกระจุกกระแทเท่านั้นตีเออ
โอ้แกงเห็นบดบ่ได้เอามาใช่บ่
จะมายัง มาหมูก็สิบ่กิน
พวกนี้
ว้ายท้องแล้วเว้ย ของแบกเองมาแต่พูดทางทับทับพรอด
ของกินของอยาก
อันตัวเพชัดพัทวีงมาก็ตะพัดจุยเจ้าคน
ยากยากคือกันกินชูแบบชิทีเลยโยนที
<laughs>
นี่ช่วยคือมึงปีนปะพี่เว้ย
แต่เขาเจ้ามาแต่ก่อน
ชูนหายชา
โอ้ยถวยก็ถวยเอาเองนั่งรถมา
พอแล้วได้เทียน พอแล้วได้บางทีมันไม่แปลแปลแปล ไฟลุก
ไฟมันนั่นมัน
มันมันบ่ไปแป้วน้ำบ่เห็นนะ
จับจ้อยจับ
มันขึ้นบ่ได้เด้
ดึงไปพุ่นก่อน
มันต้องได้สั้น
ใส่วางนี่วางท้องมันนี่วางเอิกมันนี่
โอ้ย ใหม่จนเราทุกคนถูกคักแล้วนะคูดเรื่องไอ้หอย
ดึงไปพุ่นดึงออกไปพุ่น
ช่องไหนยิง
นับไปพุ่น
ที่บ้านอยากกิน
บ่เห็นบ่
แกงคิมแกง
เชื่อช้างเข้าไปเชื่อกับช้างไทยไง หมอเชื่อก็ว่าหมอเชื่อ
งุ้มงุ้มงุ้มเต็ง
บัดหมอคนแห่งมันกินหัดไทยบ่ได้ยาก
เราได้จ้อย
กินไผ่
บ่ได้ฮั่น
ไปเด้อ
ไทยเลย หมอนั่นเห็นโห
มันก็ไม่ก็เตาเลย
เผาแป้งเอานะฮะ
คนที่ตกห้ำมาจักเว้ย บ่เดี๋ยวมึงดูทางผ่าขึ้นมามือตื้อๆแท้นี่
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วว่านี่ว่าตีเว้ย
บ่เฮ็ดสิกันเด็ดต้นก็ได้เนาะ
เออทำได้ยังได้ไกแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นก็ใครได้
น้องบัดย่านยังอีแหละ
เออ
มื้อยางก็ พวกโตได้ชุกรถเท่านั้นแหละ
ฮักบ่แซ่บได้ถึงน้ำพลเด้อ โอ้ลีเด้
นะ คอยว่านี่
บ่
อยากว่าจังได้ก็แซ่บคือกัน
ตะพานนี่คันบ่ได้
ฮะ
ได้แล้วคือช่องโลด
ได้เลยคือสองกันเนาะ ถือว่าสุดชุดชุดมันนั่นนี่
บ่
อันนี้ก็
ว่ามันน้ำเจ้าเนาะ
ถือว่ามาสุดนี้แล้วมันแห้งเลยถือว่าได้ภาพสองเลยพี่น้อง
ได้ภาพ
เสาเดียวได้สองเลย
ได้อยู่จะได้เทื่อละตู้
ฮะ
ช่องจะบ่ได้
อืม
โว้ มันเฮ็ดบาทหนึ่งสอง
เฮาไปกับหมอขาวตอนอยู่ในเที่ยงกันได้ฮอดชีพุ่นเที่ยวเดียวฮะ
โอ้
ว่าแต่สองเจ้าบ่ได้มานำนะฮะได้ชีพุ่น
มันหมดแล้วตัวนั้นฮะ
มอง
ไปว่าอ๋อเด้
เออ
หมอขาวว่าว่านี่มานอนในนี่เป็นตัวใหญ่เลย แน่นอนขนาดเลย พ่อว่าเว้ย
บ่แม่นบ่ในเขาว่าสิบทางบ่เขาเคยสิบเขาเขาลูกเคย
เอาเอาบ่เขาจะยางไปเอาซะ
เอาเลยไปไปไปตาไปมาเช็ดกินจะหน่อยเช็ดได้ได้ครัวหน่อยเดียวนี่
ของหอมเด้อของหอมเห็นเอา
หอมแล้วก็ชอบ
เชียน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 
เขาบอกเลยนะให้เอามือ
ชูนนะไปเอาชูนไปเอาฮะ
อ่อนอ่อนยัง
โตไปเอาชูนหมอตามันไปบนคืนบนทุงนั้นเมื่อยหัน
ไปก็ได้เว้ยเด้ไปทงพริกไผ่ชนี่
เกลือเป็นนัวมีแล้วนะ
นี่แต่พังหอม
นี่ขาดหอมไม่เดียวหาหมูมาม่าก็ผม
เอออย่านำพ่อ
เดี๋ยวพัดใจเว้าเด้มา
เขาบอกมามืดรถเครื่องของเว้าเขาก็บอกแล้วเอาครบเด้อของกินเขาน้ำฟักบัวหัวหอมเขาก็เว้าอยู่เขาก็ปับปับปับที่รถแล้วไปหอดแล้วไปหาชอบ
บ่แม่นสิคุยเนาะไทย
เขาเขาว่าว่าเขาให้ชุบเพื่อมามืดรถ
จากไล่ทุกคน คอยกำลังชนะนังถอดเชือถอดน่ะ
ของลับ
เออ
โอ้
แม่นแหละ ปิ้งของแท้และเพิ่มกำลังได้นี่
เพิ่มกำลังบ่นี่โอ้เป็นยาอีก
โอ้ยแท้แล้วได้
ฮะ
อันนั้นหมอเรื่องแค่เด้อ
ของกินมันขึ้นกับผู้มักเนาะ
เออ
ของคักมันขึ้นกับผู้กิน
มาว่าแต่ผู้ชายผู้หญิงก็มักคือกันขันของแนวนี้
เนาะ ของนั่นนี่เห็นได
เออตัวนี้หันมัทนานเขามัก
ผู้หญิงยังของผู้ชาย
ขันบ่มีตัวนี้หันอุ้ยเขาเอาเขาปา
เขาบ่ได้เอาเจ้า
เขาเขาบ่เอาบ่
เออเขาเอาเขาปา
เจ้าได้คันเขาไม่ยิงบ่มีอันนั้นได้ซะ
โอ้ย
บ่เอาอีก
เออ ได้บ่สองมือไปเลยรู้แล้ว
มันบ่ได้พ่อมือจำนะ
บ่แล้วมายันมันยังบ่ทันจักตี คันคันว่าแต่แท้เอาลูกเอาเมียต้องลองก่อน
เออ
แนวมาแล้ว
ยันบ่มีเด้
ขยันลองก่อนแล้วจังเสียบชนน้อง
เดี๋ยวมันชักลงได้จะเจ็บจะได้ใจ
ยังมีเสียบชนน้อง
เออ
พันประหลาด
เขาคั่วช่องตัวเด้อ
พันประหลาด
ตลาดแน่
บ่มีลาบปากเนาะ
มีแล้ว
พันตึงพันตึงกับไทยแดนแล้ว
มาตึงกับบ้านเขาจัดหนักเลย
กลับแล้ว
แม่นบ่
แม่น
เขาคักได้มีตัวนั้น
ชั้นมูลแล้ว
ตะพานจ้อย
มันก็อยากให้มันไปเรื่อยๆแหล้ว
แนวมาแล้วเว้ย
เอออย่าไปปาดฉันเด้อ ไม่ใช่เธอเด้อเด้อ
เออนี่ลงไล่ก็ถึงชั้นแล้วนะ
ฉันได้หันไม่ใช่เธอได้หันไหน
มันนี่ได้ชันมันไปดูตัวนี้ได้
ฉันหายแล้วเธอจะคิวจังได้แหละ เธอ
เนี่ยเราปืนเฮ็ดจนบวบ
คือที่มือถือกันแล้วเธอกับฉัน
มันหายแต่มันยิ่งบ่ได้แล้วนะเขาเบิ่งช่อง
ขี้
จับได้แล้ว มันไปบ่
เขาก็ว่าคือโตแล้ว
ระดับคาหนาฮักช่องคาปันน่ะ มันไปหอดใจ
ดีเนาะ
มันไปหอดใช้ของกูฉะ
เอา
มันตายใช้เบิ่งปิ๊กๆมา ที่เบิ่งกูนี่สิตัดออกเลยเอาเพียงนี้เลยเนาะ
เนาะ
เฮ็ดเพื่อนน้ำบ่าวเฮ็ดของกูบ่ เออของกูเนาะ
ยำมัน
กูวิ่งเลยเบิ่งนั่น
เห็นแล้วนะโตก็มาบ่าวโต
โอ้ยเราเฮ็ด
อ่าตัว หนังกรอบเนาะ
เกือบเป็นหมอฮะ
เฮ้ยมอนไหมเนาะ เห็นบ่ลูกชาวเจ็ดเห็ดคอนมอนแม่มอน
มันจับได้แล้วมันจำใส่ก็ยังเว้าอยู่
บ่ขนาดช้ำพุนก็ยังลิบอยู่ได้หมอน
เขา
ว่า
ใกล้เติมเขา
บ่ได้ลูกชาวเจ็ดเขาได้
มันตูมกลัวลูกเก่า
เออ
มันน้อย
ลูกชาวเจ็ดนี่เขา
บอกข้าว
ช้ำใหญ่ตัวใหญ่
ทำนี่ติดรถนั่นแหละเพิ่นบอกให้บอกนะชูชูพริกในห้ำมันไผ่สิไหมเอามาพี่เอามาพี่พอแล้ว
มามา
ไผจี
กลางพริกของใดนี่กลางพริกของใดนี่
นี่เนาะ
เออ
ไผจียังมันนี่
กินหนังมัน
เนาะ
ไผจี
เอาละไปละจานสุกก่อน
มันไหมเมื่อแล้วดังกัน
บ่ให้หรอก
อาโก
เอามาซะเอามาซะ
แกะก่อนด้วย
อ่ะแก็บแก็บแก็บมา กังหึงมีส่วนหนึ่งเนาะ หึงก็ชิมงานหึงเกือบ
เติบ เพิ่นจะให้แต่บ้านเนี่ยเพิ่นบ่ให้มาคนหลาย
เนาะ
คักเนาะ
ครับไล่ลูกคือเขากัน
มีนะคนที่เพิ่นชักจะคนช่องคนแถว คนที่บ่ถือสายตาเพิ่นก็ยิ่งเนี่ยก็ยังบ่ได้ก็สิว่า
พระพันคืนนี่ครับได้หาพัน
นะเขาเขาเขา
เอาน้ำ
มามามา
เท่านี้หันมันบ่ช่างอยู่แล้วเท่านี้
หมูตัวไปเบิดฮอด
แต่อันนี้มันก็ยังว่าไปได้เขาได้แต่มึงอย่าอยู่ได้เออ
มันไปกินเขา
เผาไปเลยอันนี้เออให้ดอกที่ที่เธอ
แล้วพันเอาจีนชูกิน เอาชูกินเบิดแล้วว่าจงไปให้คอยนี่เด้อแล้วว่าเฮาก็
หน่อยมันนี่ที่เป็นปอบได้น่ะมีของเนี่ยของไอ้เป็นปอบได้หมด
อืม
พันจริงๆใครพันว่าผู้เจ้ามังบ่
ขอยพัน
เที่ยวมาเออคือ
มันอิงตามผู้พันอิงตามผู้ถือตัวนี้
มันกินตัวนี้แหละมันจะ
กินเลย
ออกมามันเลย
ปลาตัว
บี
บีคือได้พอหอยฮะ
อืม
หอยหวานไม่ไร
เออ
เป็นว่าเบิดทำได้อันนั้นห่อหน่อยป่ะ
พันประหลาดเนี่ยกินน้ำบ่ได้แล้วพันประหลาดเนาะพันประหลาดมาเนาะ
บ่ได้ดอกหมอนั่น
มีแต่มีแต่กลืนลืดกลืนแล้ว
นี่แต่ว่าคิดมัน
นี่ก็ยังไปใส่ไว้ในถุง
บ่ใส่แต่เฮิงแต่ได้มากผมได้
มันขาดกับมันยิงขาดอันนี้ก็ถ้ามันขาดได้มันแต่ว่า
กินก็น่าจะหัวนำ
เชื่อฉีดมัน
ครับครับครับ
ชั่วได้บาท
เ
เอาสันหน่อยใช่เว้ยสันเอา
จางเข้ม
เอาไปประตูที่ใจเบิ้งได้เว้ยสันหน่อยช้ำหน่อยนะเว้ย
มันจะมัน
เอาปาดไม่ใช่ครับ
เบิ่งเอา
ยังเว้าในได้
เอาเอา
อยากอยากจะมา
เฮ้ยดู
มาปันมา
บ่มีผู้
มาแล้วนะขามันนั่น
เขาออกมาทางขาหลังออกมากันในชนชุดมันโหลดขาหลังนี่นี่ชนชุดนี่เห็นบ่แม่นแล้วขาชก
แซ่บกินแบบนี้เนาะ
สันเอาออกเลยเด้อเว้ยสันนอกเด้อ
หมอนั่นเพิ่นสิมา
ไปป้องใส่หัวมัน
บ่เบิดดอกอุ้ยคิดมากไป
อ่าเด้อ
แต่วันนึงนั่งมวยก็ให้เรากินนั่งมวยไง
มื้อนี้บุญปากพันพันประหลาดบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ
เออมื้อนี้บ่มีเพิ่น
พันเฒ่ามาพันประหลาดตาครูพันเฒ่าบ่มามื้อนี้
สิกินเนาะกินอยู่เฮือนบ่อยากเข้าเว้ยเออจะว่ากินอยู่เฮือนพุ่นบ่
อืมเข้ามายังยังก็พระยังก็พันตาไว้อัน
ไม่ตา
ไปเอา
เกลือ
เอา
เกลือผักหอม
เอาเกลือผักหอมนั่นลืมบ่
ลืมบ่
นั่น
หาบ่เห็นติปันเฒ่าว่า
หาเพิ่น
ปันเฒ่าว่ามันบ่มีบ่
แต่ปันเทาเมียนบ่ละเอียด
เรื่องแล้ว
เรื่องแล้วขนาดนี้เด้อ
เรื่องเรื่อง
อืม
กินได้ล่ะ
เอา
มันก็สิค่าโฉมตัดให้มัน
เป็นหยังเปื้อนบ่
เออเปิดนะคือว่าเป็นตะกี้พุ่นนะก็
โอ้ยได้อยู่
น่ะบ่มันเป็นน้ำเป็นน้ำหวดหั่นเป็นน้ำหวด
ในครัวเอ้ย
หัวมันจิกบ่ได้
หวดเปื่อยหวดก็จนว่าเกือบใส่บ่ได้ก็ยังคือใครยังหวดขาดแต่มือมาหอด
เขาก็เบิด
ขาดแต่ก่อนพุ่นนะหวดนะ
มันขาดตะกอน
ข้าวนี่เหลือเท่านี้แม่นบ่
เออ
หมดแล้วหมดเลยเนาะ
จงให้หมดนั่นเด้อ
พอดีจงไว้ให้หมดนั่นเด้อจงให้พันตาเนี่ย
มามันก็กินเลย
อืม
มันกินแน่หรือบ่
กินก็จงไว้
จงแม่นมาเว้ยจ้อย
อืมเสียคำใหญ่ๆจากบาท
กันนะ
คำตาโตได้นี่อืม
ได้ท่า
อืม
ใครกลัวบ่ไปหายังกบ
ตาม
มันก็แปดกบแล้วมันก็ทอมันร้องว่ะ
สำหรับขากบเลยกูจะไปหาลายให้จะหน่อยอยู่แถวกูจะเอาชิ้นหมู
ได้อยู่แล้วอย่าคนเห่าท่านแล้วสับกบสองตัว
มันมุนมัดแล้วบ่ตับ
อืมบ่เธอเอาคือปอดทู
ปอดดู
ตับหมู
พอได้ใช้เจลนี่
เดี๋ยวตับให้แก
นางลองนางมันซะละ
โอ้ยมันไงแท้นี่
แต่ใหญ่เนาะคำตาโตเอาอาปากกว้าง
ว่าอีบัว
ใหญ่โหด
เลย
คมคมบ่
โอ้ยหมดตัวน่ะ
โอ้ย
เอาคัก
อยากมามาชนเอามาเว้ย
บ่มีนะ
แนวเป็ดแนวเย็น
อยากกินอยากกิน
เราน้อยเดียวบองยา
แนวแนวเย็นหมดได้ได้อาหารดีบัดเย็นเย็นหมดบัดเนี้ยถือถือแนวเย็นมาหลายผัดบ่มานก็กันกามกันอืมอย่ามันเมื่อกินอยู่เพื่อนเอาก็แล้วพอแล้วอืมอืมปลาเด้อคักมันบ่สุดยอดเนาะคันมีผู้สาวหน่อยมากำลังกินน้ำนี่คือสิคักเนาะ
มือมึงหนึ่งจับ
จับ
ข้าวกับของกึ่งมือมึงหนึ่งใบนม
ว้ายว่านั่นนั่นนมยังน้ำกล่องตัวเต็มที่แล้วได้เอาจะอยู่ไผอยู่มันเนาะ
เดี๋ยวกินยาเมื่อ
เอา
เอาไว้ให้บาตานได้ทำด้วย
อืมเอา
แบ่งแบ่งแบ่งนะ
คมโผล่หน้าเนี่ย
คมโพดบ่
แจวใส่ด้วย
บ่นะผมก่อน
เบิ่งตัวนี้
โอ้ยโตนี่เป็นไข่ยุ่งนะครับบ่
กินจะบ่ได้
โอ้ยขี้ดินจังนอนขี้ดินได้นี่
อืมมันจังแซ่บกินในป่าในดงโอ้คมเลยเนาะ
ไปมาด้วยไปมาแล้ว
บ่มันใช่ไหมบ่นี่
บ่นะแต่วงยานี่แหละ
โอ้
มันก็คมไปหนาบ่
บี้บี้หมูคมอยู่แล้วจะใส่ร้ายจะกินบ่ได้
มันพิษน้ำโต้ใส่คนต่อหัน
โอ้ยบ่ใช่จะได้หัวหน้าซ้ำหัวหน้า
เลยนะไม่ได้กินปานนี้เลย
เนาะ
กินได้เว้ยตัวบ่ได้กินข้าวแต่ว่ากินแต่ว่าเช้านี่ปันแน่แต่ว่า
ยังก็บ่ได้กินข้าวแต่วันบ่ไปฮะบ่ได้กินข้าว
กันนี่
คนบ่ได้ถือกับไผเขาวันนี้ไผบ่มี
ไปนอนในท้ายเลยนอน
คนบ่ได้สูบยามันถือเลยนะเห็นบอกเขาบอกจะว่าให้สูบแน่
ก็เลยอดเลยข้าวฮะ
บ่ได้ถือกับไผ
เอาซะกินกินคักๆก็ได้ซั่นนี่กินมันอิ่มเลยแล้วกินตั้งตั้งบ่ได้กินแต่วัน
แทนเนาะ
อืม เบิ่ง อืมเฮิงกินตัวหนึ่งมันเอาคักๆแล้วนะ
อืม
บ่เจ้าเมื่อนี่ทั้งหน้าพ่อพญายเรียนบ่
อืม
บ่ว่าเท่าเท่านี้บ่
อ๋อ
พอบ่
เจ้าหาแงนแน่
อ่าตัวกินคักไอ้เนาะ สุดยอดเลยเรื่องกิน
โอ้ยมันบ่ชุกแล้วบ่นี่ฮะ
อืม ได้ละคนรอ ยังออกแล้วนะฮะ
อืมเอาเลย
ไอ้มา
เช็ดอันนั้น
เฮ้ยไอ้นัง
โหแล้ว
ตับป่ะ
อืม
ตับโอ้ตับทุ่งโอ้ตับเนาะ
เอามามาปัดมาพี่นี่หน่อยนึงที่ห้อยนี่
อืม
ตับหวาน
ตับหวาน
เออที่ห้อยได้บัดนี้ได้
เอา เออ
ปันผู้ละพายแล้วแหละกับเพื่อน
เออที่อันนั้นบ่
เออเออ
เสือให้เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่น
จัดเลย
เออจะป่าชาวเขาแล้วเว้ย
อืม
เอาจับชุด
มามาบนดู
ปะเนาะเนาะ
อันนั้นหนึ่งปัดอันหนึ่ง
เออเข้าใจแล้วว่าพายหนึ่งแล้วก็
อืมต้องมีต้องมี
อืม
เข้าใจ
อ่าพายหนึ่ง
พายหนึ่ง
เออพายหนึ่งเขาก็ว่าพายหนึ่ง
อืม อ่า
ธรรมดาเอาตัวสดพ้นปะ
ฮะ
ธรรมดาเอาตัวสดพ้นหวะ
ตัวจะทึกใหญ่บ่
อืมบ่
เออตัวเทิกใหญ่โลดเออเอาตัวเทิกใหญ่
เอา
อ่าตัวทึกใหญ่กันจังน้อยใช่
พอเออ
ตัวนี้ให้เจ้าป่าตัวนี้ซะสะ
อืม
เออเอาปลา ตัวนี้จุ่มกินบ่อิ่มเอาเอาตัวนั้นพอดี
อืม
มันบ่อิ่ม
ปันกับผู้ละพายแล้ว
ให้ได้แบบนี้คือเก่าแล้วธนาธนายก็ได้แบบนี้แหละ
โอ้ดินเว้ย
ไปถึงอีกโลด
นี่นะเว้ยเอาขึ้นมานี่นะนี่นี่นี่
โอ้ บ้านชายเฮ็ดจนชุกเนาะเขา
ปาดนี่โลดนี่
ไม่ซอยซอย
ว่าหมูป่าชุก
ลืมยังว่าอยู่ว่าสิเผาแบต
ซอยอยู่เพียงเหรอ
ฮะ
เฮิมซื่อ
อืม
มันเปื่อนเด้
เกิดเนาะ
ตะพาน
เนาะ
ตะพานใหญ่
เอา บ่
เก่งนอนรับตื่นมาแจ้งตะเวนออกเขายังด่า
มัน มันหอน
แถวเขา
ขายพวกนั้นบ่เฮ็ดอัน
อ่า
หัวจักรติ้นนะ
วัดคอยยังได้แต่เขาดึงนั่นเขาก็ได้
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์อืม
บอกเลยเออขักหลายขอโทษด้วย
ใจเขาสิแปะเซ่
เรียกว่า
ให้ไปกิน
เซ่เซ่
อาหารดีมื้อนี้
ตำมวยขอโทษน้ำ
นี่ก็มัน
อืม
ให้ไปกินตำหมูป่า
ไปเช่แล้วนั่นนะทาง
ขักอะไรเลย
คอย
ผลบอกไก่เช่มัน
อืม
ขักแล้ว
จะไปไกล
คอยตู้ชวนนักปูนรอดเขานอนเขาบอกเซลเซล
ชุ่มนี่แล้วอันที่เฮานำเขาว่านี่
อืม
มามา
บ่มันชุ่ม
ตำหมูป่า
อืม แต่หมูป่า
อืมแซ่บๆฮะ
พี่ ชุ่มยังไงมันควมมากอยู่พี่อยู่มันมีมันตัวใหญ่ตัวน้อย
มัดตัวนี้แซ่บอาหาร
สุดยอด
บ่ชุ่ม
อืม
ถ้า
ชุ่มในกูยิ่งหลายแห้ง
ผู้ใดกินบ่ได้ถือว่าผู้นั้นอยากเริ่มเลยเนาะ
โอ้บ่อยากไปไหนแล้วอยู่สิบ่ได้เฮิงแล้วพวกนั้นฮะ
มาชุ่มตัวความใหญ่มองพอเมียนเบาหันพี่แล้วเนาะ
เริ่มแล้ว
เออ
อยู่บ่ได้เฮิงน้อง
ชุ่มตัวน้อยมันความไปบ้าน
ไปนั่นนี่แหละ
เอ้าก็กินอันนี้บ่ได้
นี่แต่ชุ่มใหญ่ๆคน
โตคือกันก็กินบ่ได้แบบนี้แหละบ่ได้อยู่ดอกน้ำหมูบ่เฮิง
มันควมมาพี่ได้ ควมมา
เนาะ
เบื้องนี้
ก็กินได้แบบนี้อยู่ได้เฮิงได้
ไก่ไก่เขาสิเอาไปเลยบ่
เออของมันยังกินได้มันยังมีแห้ง
เออมันว่า
คือเมื่อวานนะกูจะขาหัวมันว่า
โอ้ว่านี่หลักเมื่อ
เออ
หลักเมื่อหลักเมื่อป้าทีมงาน
อืม
เมื่อก็มามาเอาแก่แก่น่ะได้แก่เข็ดได้เลยก็ยังมาเอาเข้า
บอกแกก็มีผู้พาคุมตัวไปแล้วฉันบ่ไปฉันฮะ
เออ แล้วบ่ไปซ้ำ
เสียเลย
เออ
ใช้เป็น
นั่นน่ะเนาะ
อัน
ใช้ลอกก่อน
อันนั้น ไปชงพวกนั้นอีกได้พวกนั้น ถือมามานเขาอ่ะ
หันนี่อยู่ตะมองโลดบัดนี้
อืม
ที่แจ่บไปเนาะ
เออ
อยู่แล้วว่าอยู่แล้ว
บ่ ได้
อ๋อ
เจ้าบ่ฮู้แผน
เออ
ไล่เขาเมื่อ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เพนเอง
เจ้าบ่ฮู้แผน
อ่า
บ่มันสิหลายคน
ไปได้พันเท่า
มันก็อยู่ไล่แหละก็
คักมันบ่
เบิดเท่านั้นแหละ
โชเลกัน
หมดเท่านั้นเนาะ
เต็มที่เลยเออเบิดเท่านั้น
แล้วครับมัน แก้ถ้วยให้เขาเมื่อน้ำ
เสียแต่บ่มีแนว
เดือนแต่บ่สะพาน
ใช่ป่ะ
เสียแต่บ่มีแนวแก่เนาะแนวแก่มันหมด
ประหลาดบ่มาเนาะ เออได้แก่บ่มีเออ
พันศูนย์นะเผากินผลแนวแก่
แล้วแล้วหายละ
<laughs> ขายกันสองคนเดียว
บ่แม่นบ่งไปเก็บเห็ดปวกอันไปจัก
บ่บ่นอนตัวนั้นเด้บ่นอน
อันนั้นแหละมันไปเก็บเห็ดปวก
เออ
เกือบเนาะเกือบเกือบไปสัญญากับเขาว่าใส่หน้าผากเนาะเกือบเด้เนาะ
แล้วเว้าเด้
แต่ไม่ว่าตอนนั้นเจ็บ
กับกี่เปื่อยแล้วเว้ากับกี่เปื่อย
บ่เว้าเว้าให้พันเน็ตใครแน่พันเน็ตว่าเธอเพื่ออะไรเด้
เราหันแต่ว่ากับนั้นและของเรา
บ่
เกือบหน่อยหนึง
เป็นอันนี้
ท่านว่าอันเจ้าว่าว่าใช้น้ำ
ฮะ
เลยให้ลูกหลานได้น้อง
ผางมือนี่แหละ
เอ
ลงได้อะนะ
เออ
หาว่าออกแต่เช้าเด้อ
เออ
อย่างนั้นได้ มันบ่อยากให้ไปพังนั่น จนมันบอกว่าคอยว่ากูสิกวมฮอตแค่อันก็ไม่เฮียเธอบอกว่าให้ไป
มา บัดบัดพันเน็ตคือเก่าว่าพันเน็ต
ฮะโอ้คือเก่าแล้วเอาขี้อันหน้าผากนั่นแหละ
เขากวาดเพิ่นกวาดห้อยกวาดอันเด้มองไอ้เด้เพิ่นเพิ่นเบิ่งมันลงที่ดินผู้ลายกว่าเพิ่นสิเว้าเด้
อันหน้าผากแล้ว ท่านเจ้ากินแต่ว่านี้หมู
พันจ้อยพันขาวหัวปกล้าได้เนาะ
กินอะไรกินกับมอนี่ไอแหละ
สีมือใหญ่
เออสิบ่ใหญ่
ตัวน้อยครับสีมือใหญ่
เออตัวน้อยสีมือใหญ่อันนั้นมันคนน้อย
เออ
คันพันประหลาดมาตัวน้อยตัวใหญ่เลยนะพันประหลาดเพิ่นบ่มา
เพิ่นบ่ได้ว่าอีกว่าคนน้อยคนใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่เพิ่นว่าเออ
ตัวน้อยตัวใหญ่
อันบ้านแนนไปเฮ็ดอันนั้นมองคอยเฮ็ดมันนึงในหันบ่เห็นเลยอันอันลูกอันนาเพิ่นน่ะบ่เห็นเลย
นะ
ลูกนาเพิ่นจักสิไปจักขึ้นเทิงผาจักสิลงกันอยู่ที่ละ
มันยานพอบ้านนี้ยายาเฮ็ดใช้เหล้าได้ตายคลอแท้ได้ เออ
คือว่าเฮากินข้าวกินน้ำกันแล้วแล้วพี่น้องมีแต่เฮาสิมาแลปันกันอีกมันเนาะมาแลปันกันในคนแปดคนซุมเฮามาแต่ซุมเฮามาอันเจ็ดแต่ว่ามี ผ่านเผามานำหลัง
ดูอันนั้น
สิมาแลนำกันนะเอาติดตามตอนต่อไปอีกพี่น้องเด้อ
ปากหวยล่างจักโต
ให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนเนาะ
ตัวน้อยกำนี่ตัวหนึ่งแห้งไปบอกอันนี้